มันก็ดีอยู่ครับ
สวัสดีจ้า พบกับเพจแม่สายฟ้ากับน้องเชียร์แฟมิลี่โอ้โห มาก็มาเสียงอย่างนี้เลยนะ มากินไก่จ้ะ
แม่นอนอยู่ครับ
เล่นได้แล้ว
เล่นได้แล้วเหรอ
ครับ ไปเลย มาจ้า โอ้ย
ต้องคอมมันร้อนนะ มันก็ดีอยู่ครับสู้กับตรงนี้วิววิว มันมีน้ำตาอยู่ครับ
ไก่ย่าง5 ดาวจ้ะ
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
หลุดอีกไหมอ่ะ
ไอ้หลุดแล้ว
มาจ้า
ตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้ม สีชอบรอด
กุ๊กกุ๊กไก่
สีชอบรอดครับ สีชอบรอด หลังเฉีย โอ้ย ตัวผู้หญิงขังแล้วเหรอ อยากผู้หญิงอ่ะ <laughs> โดนขังไปแล้ว <laughs> มันก่อน ไปช่วยแม่สาวด้วย ได้เลย โอ้ม
หัวแจกฟรีจ้ะ
ตุ้ม
เสียงดัง
ได้แล้วโอเค ตุ้มต่อด้วย ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม เดี๋ยวผู้หญิง ตุ้ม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  ไอ้ชอบ
นุ่มนุ่มทุกคน
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ไอ้ชอบใส่ชอบรอดอ่ะ เดี๋ยวคนใส่ชอบรอดอ่ะ ผมไม่โดน
นุ่มเลยในปาก
แม่
ค่ะ
อะไร มันอยู่ชื่อคนชื่อนอนก็มีนะ ไม่อ่ะ ขอหน่อย
ทำไมไม่ไปดูการ์ตูนของลูกอะไรคะ อะไรคะลูก หายแล้วค่ะ ต้องให้เป่า โอ้ ช่ำๆเลย
ช่ำๆเลยเหรอ
ช่ำ
ช่ำๆเลยเหรอแม่
ๆ แซ่บ
ก็มีน้ำตาอยู่นะครับแม่
อะไรนะครับ
น้ำตาลนะ มีน้ำตาลด้วยนะ
ไม่มี
ไม่มีหรอแม่ขอลอง อร่อยไหมแม่ขอลองแตงกวาหน่อย แตงกวา ขึ้น
มีแค่ลูกเดียว แซ่บปะ
ช่ำ
ช่ำๆเลยค่ะ
ไก่ช่ำเหรอ
อร่อยจ้ะ กินแต่ไก่
แม่อยากกินไก่ทอดสิ
อันนี้ไก่ย่าง
นี่ไก่ย่างเหรอ
ครับ
อยากกินไก่ย่างสิจะได้
เฮ้ยพี่สายบอกอย่าแม่พี่สายบอกอยากกินไก่แม่ก็เลยซื้อไก่มาให้ กินแต่หนัง พริกไทยดำนะจ๊ะ สูตรพริกไทยดำนะจ๊ะแต่น้ำจิ้ม ซีฟู้ดมาปั่น เอง เอาข้าวเหนียวสักคำเลย
ลงหน่อย
อืม
เดี๋ยวจะฉับ
สวยมาก
อืม ตุ้ม ตุ้ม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  อืม ใช่ชอบ เย้ ขอแรกใส่แล้ว ใน
คนวันนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้าง
ไปเที่ยวไปซื้อไก่
<laughs>
ไปซื้อไก่
ไปให้อาหารปลา
ไปอาหารปลาเหรอ ไปซื้อไก่เหรอ
เขาก็ไปสายไง
เอาลุงสวยกับพี่สายฟ้าเหรอ
ลุงต่อยกับพี่สายฟ้า ไปให้อาหารปลามาครับ
ก็ลอยกระทงด้วย
อืมใช่
อาตูม อะไรเนี่ย
อืม
สาวได้ว่า
นุ่มๆทุกคน
แต่เว่น ทีวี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 
เนื้อนุ่มมาก
ทีวีทีวีทีวี ทีวีทีวีทีวี ทีวี
สุดยอด อืม เดี๋ยวไว้ให้พ่อกินครึ่งตัว แม่ไปกินไปครึ่งตัว ฮะฮะฮะ
ช่วย บีบี
อืม อืม สุดยอดจ้ะ โอเค see you แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า